ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับซึ่ง อยู่ในหัวข้อของฟังก์ชันประกอบนะครับ ตัวนี้นะครับฟังก์ชันประกอบ ที่มีสัญลักษณ์ จำพวก g of f นะครับหรือไม่จะเป็น g f of g นะครับผม ซึ่งวันนี้ เราก็จะมาแก้โจทย์นะครับแก้สมการทั้งหมดสี่ข้อนะครับ จะเห็นได้ว่า f นะครับ fx ของเราเนี่ยก็จะมีในแต่ละข้อเนี่ยก็จะมี ที่แตกต่างกันไปนะครับ gx ก็เช่นกันครับก็ มีแตกต่างกันนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ เรามา แก้สมการกันครับผม ข้อที่หนึ่งครับ โจทย์เขาบอกว่าจงหาฟังก์ชันประกอบนะครับ ของ หนึ่งก็คือ g of x g of f นะครับแล้วก็สอง f of g นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ g of f นะครับ หรืออย่างที่เราเกริ่นไปในคลิปที่แล้วใช่ไหมครับว่า g of f เนี่ยมันคือ g ที่มี x อยู่ข้างในหรือว่า g ครอบ x นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่า ฟังก์ชัน g of fx เนี่ยครับมันใกล้เคียงกับตัวนี้ใช่ไหมครับ ที่มี g แล้วก็มี x อยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้น สิ่งที่ตามมาก็คือ square root ตัวนี้ต้องเป็น f x ใช่ไหมครับเพราะว่าฟังก์ชันตัวนี้ x ตัวนี้เปลี่ยนไปตัวนี้ย่อมเปลี่ยนไปตามตามกฎของตัวฟังก์ชันใช่ไหมครับ ผมก็แทน fx นะครับ แทนค่า fx fx คืออะไร fx คือ x ยกกำลังสอง จากนั้นจะเห็นได้ว่านะครับ square root นะครับเขาบอกว่า square root เนี่ย x ใดๆก็ตามที่มี square root มันเท่ากับ x ที่มีเลขยกกำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ อันนี้คือจากหลักทางคณิตศาสตร์ที่ทุกคนน่าจะรู้นะครับ จะเห็นได้ว่า x ยกกำลังสองของเราถ้าเปลี่ยนในรูปของ ลักษณะนี้ ตัวนี้ก็ย่อม เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มี x ยกกำลังสองนะครับทั้งหมดยกด้วย ยกกำลังอีกทีด้วยหนึ่งส่วนสองนะครับตามกฎ ดังนี้นะครับ เอาเป็นว่า มาทำการแก้สมการต่อ x ยกกำลังสอง คูณกับหนึ่งส่วนสอง สองคูณหนึ่งส่วนสองเท่ากับ ตัดกลับ เท่ากับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ เหลือ x ตัวเดียวนะครับหรือ x กำลังหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันของ g of f นะครับต่อมา โจทย์ยังถามต่อว่าและ f of g ล่ะ f of g นะครับ f of g x ครับผม มันเท่ากับ f ขัง gx ไว้ข้างใน อ่าประมาณนี้เหมือนเดิมเลยครับ จากที่เราบอกว่า ฟังก์ชัน fx ของเราคือ ตัวนี้ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้คือ x กำลังสอง เพราะฉะนั้น ตรงนี้ของผมก็จะเป็น x กำลังสองนะครับ x กำลังสอง โอเค มันเท่ากับ g x กำลังสองใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่า ตัวนี้นะครับ อ่ะ โอเค ตัวนี้เปลี่ยนไปตามตัวนี้นะครับ แล้วก็มาทำการแก้สมการ โอเคผมลอกเพื่อความ ไม่สับสนนะครับ gx ของผม อ่ะโอเค นี่คือโจทย์ ข้อที่หนึ่งนะครับ อ่า fx นะครับ fx ก็คือ x กำลังสองนะครับคือ x กำลังสองเพราะฉะนั้นตัวนี้เปลี่ยนไปตัวนี้ย่อมเปลี่ยนไปตามโอเคผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ต่อมา ก็จะเห็นว่าแทนค่า gx ใช่ไหมครับ แทนค่า gx gx ของเราก็คือ square root นะครับคือตัวนี้ square root x ทั้งหมดยังยกกำลังสองเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยน gx เป็นตัวนี้นะครับผม แล้วก็ทำการ แก้สมการนะครับใดๆก็ตามนะครับ x กำลังสองนะครับมันก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองตัวนี้ก็เช่นกันครับยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดคูณด้วย ยกกำลังด้วยสองนะครับ ก็เหมือนกันเลยครับทำนองเดียวกันกับข้อแรกครับตัดตัด ข้อนี้ก็เหลือ x นะครับ ตอบ โอเคประมาณนี้ เห็นได้ว่าข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองผม ตอบ x กับ x นะครับซึ่งฟังก์ชัน g of f หรือว่า f of g ของผมมีค่า เท่ากับ x ทั้งสองนะครับมีค่าเท่ากัน ต่อมามาดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่หนึ่งเราทำเสร็จแล้วนะครับ ข้อที่สองเขาบอกว่า f x เนี่ยเท่ากับ x ยกกำลังสามใช่ไหมครับ แล้วก็ gx เนี่ย คือรากที่สามของ อ่า ตัว x ครับผม ผมก็จะมาทำการแก้สมการนะครับ เหมือนเดิมครับ f of g นะครับ อ่า g of f ก่อน ครับผม g of f เขียนอีกมุมหนึ่งก็คือ g ขัง f x ไว้นั่นเองนะครับ โอเค g คืออะไรครับ ฟังก์ชัน g ของผมคือ square root ยกกำลังสามใช่ไหมครับ x ในที่นี้เปลี่ยนไปครับ x ไม่ใช่ x อีกแล้วเป็น fx แต่ในข้อสอง fx คือ x กำลังสามใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เป็น x กำลังสาม ตัวนี้นะครับ อธิบายอีกรอบนะครับ เปลี่ยนไปตาม ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับผม หรือจะเขียนว่าอย่างนี้ก็ได้ครับ เขียนก่อนว่า square root สาม f x อย่างนี้ก็ได้ครับ มันคือตัวเดียวกัน ถ้าเกิดการแทนค่าแล้วก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น x ยกกำลังสามครับ เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้รากที่สองครับ มันยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ตัวนี้ก็ยกกำลังหนึ่งส่วนสามครับ มันเท่ากับ x ยกกำลังสามคูณหนึ่งส่วนสามใช่ไหมครับ ตัวนี้ตัดกันได้ครับ เหลือ x ตัวเดียวครับผม นี่คือฟังก์ชันของ g of f นะครับ ต่อมามาดู f of g x ครับผม เขียนง่ายๆครับ f ครอบ gx นะครับ มันเท่ากับ f ครอบ gx ฟังก์ชัน f คืออะไรครับ ฟังก์ชัน f คือ x ยกกำลังสามใช่ไหมครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ f ยกกำลังสาม ก็มันก็หมายความว่าถ้าตัวนี้เปลี่ยนเป็น x ตัวนี้ก็เป็น gx โอเคครับ ทั้งหมดยกกำลังสามแทนค่า gx ครับ gx ก็คือ square root นะครับ x อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ หรือเขียนใหม่นะครับ เราว่าหนึ่ง อ่า square root หนึ่งส่วนสองเนี่ย อ่าไม่ใช่ รากที่สามเนี่ยครับ มันคือกำลังหนึ่งส่วนสามโอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมด หารด้วยสามอ่าคูณด้วยสาม ตัดตัดนะครับ มันก็เท่ากับ x นะครับ จะเห็นได้ว่าข้อที่สองก็ มี คำตอบเหมือนกันนะครับ มีคำตอบเท่ากัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น g of f หรือว่า f of g นะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้ครับผม ต่อมามาดูข้อที่สามครับ ข้อที่สามโจทย์ถามว่า จงหา g of f นะครับ เหมือนเดิมครับ f of g โดยที่ fx เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ fx ของเราคือ x บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ gx ของเราคือหนึ่งส่วน x นะครับ ซึ่งเราจะมาทำโจทย์กัน จะเห็นได้ว่า ข้อที่สามนะครับ g of f ของผมเนี่ย มันคือ g ครอบ of fx นะครับ g ของผมในที่นี้ก็คือ หนึ่งส่วน x นะครับ หนึ่งส่วนตัวนี้ x เปลี่ยนไป x เปลี่ยนไปเป็นนี่ ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น fx นะครับ หรือแทนค่า fx นะครับ แทนค่า fx นั่นก็คือ fx คือ x บวกหนึ่งนะครับ หนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่งใช่ไหมครับ โอเค นี่ก็จะได้ ฟังก์ชันของ g of f นะครับ ต่อมาหา f of g เมื่อ f ครอบ g x นะครับ มันก็คือ f คือ x บวกหนึ่งใช่ไหมครับ ในที่นี้ x เปลี่ยนไปเป็น gx ก็จะเป็น g x บวกหนึ่งใช่ไหมครับ ทำการ เปลี่ยน gx นะครับ gx คือหนึ่งส่วน x นะครับ หนึ่ง ส่วน x นะครับ บวกด้วยหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมาข้อที่สี่ครับผม ข้อที่สี่เขาบอกว่า หา g of f นะครับ เหมือนเดิมครับ g f x นะครับผม มันเท่ากับ ในที่นี้ g ของผมคือ x ใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นก็คือ fx นะครับ เท่ากับตัวนี้ fx แทนค่า fx ก็คือ x ยกกำลังสองลบหนึ่ง x ยกกำลังสองลบหนึ่งนะครับผม นี่คือฟังก์ชัน g of f นะครับ ซึ่งต่อมาจะมาหา f of g อย่างนี้นะครับ f ครอบ gx นะครับผมมันก็คือ f ในที่นี้คือ x ยกกำลังสองใช่ไหมครับ มันก็ เป็น gx นะครับ ยกกำลังสอง ลบ หนึ่งนะครับหรือเราแทนค่า gx gx คืออะไรครับ gx ก็คือ x นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น x ปกตินะครับ กำลังสองลบหนึ่ง ซึ่งคำตอบของข้อ สี่ ก็คือ x กำลังสอง ลบหนึ่งจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเป็น g of f หรือว่า f of g นะครับ นี่คำตอบ g of f f of g นะครับมีค่าเท่ากันนะครับ แต่ จะเห็นได้ว่าข้อที่สามเนี่ย g of f กับ f of g จะมีค่าที่แตกต่างกัน ครับผม ไม่เท่ากัน ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับก็ลองไป ลองเอาโจทย์ที่ผมนำมาทำนะครับลองไปแก้สมการดู อาอาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันนะครับ สำหรับผมนะครับก็ หากมีข้อผิดพลาดนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆเห็นข้อผิดพลาดก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับ ถือเป็นการปรับปรุงตัวเองในตัวนะครับและผมก็จะ นำคอมเมนต์เหล่านั้นนะครับมาปรับแก้ให้วิดีโอผมดีขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ครับผมคอมเมนต์ ด้านล่างคลิปนะครับ ล่างคลิป และที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้อย่าลืม subscribe subscribe ช่องด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับก็เพื่อนๆก็ลองติดตามดูนะครับอาจจะเป็นประโยชน์นะครับ โดยส่วนตัวผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนะครับที่ผมทำเนี่ยครับจะเกิดประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับ ที่ต้องการที่จะศึกษานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ